รถไฟกำลังมา มารับหลานทุกวัน หลานไปเรียนที่ ปรานบุรี โรงเรียนเตรียมอุดม มารอรับ หลาน รถออกจากปรานบุรีก็ประมาณหกโมงมาถึงนี่ก็ประมาณหกโมงครึ่ง จะมาถึงหกโมงครึ่งค่ะ ก็เอาบรรยากาศมาให้ดู รถไฟกำลังมา สถานีรถไฟกุยบุรีก็ มีที่พัก ของ เจ้าหน้าที่ สถานี แล้วก็มีบ้าน ตรงโน้น รถไฟมาแล้ว รอดูรถไฟ เอาบรรยากาศมาฝากกันจ้า เจ้าหน้าที่ก็เตรียมมารอ นะคะ บรรยากาศมาให้ดู สถานีต่อไปก็บ่อนอก แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์สถานีนี้ก็กุยบุรี มาแล้ว ไฟมาถึงแล้ว